สวัสดีครับนะเพื่อนๆนะวันนี้ วันนี้พามาชมนะครับพระ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะวัดสะพานสูง นะครับนะองค์ละเป็นสิบล้านนะครับนะ องค์ละสิบล้านนะครับของเขา <laughs> นะของเขาเซียนใหญ่นะครับเซียนห้องแอร์นะองค์ละสิบล้าน นะอันนี้เซียนภูธรนะครับนะเซียนภูธรนะชวนส่องพระพิจารณาพระนะครับ หลวงปู่ เอี่ยมนะครับนะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูง นะมีความเชื่อว่าแห่งเสน่ห์ เมตตามหานิยมนะโดยผมปัทมังผงอิทิเจผงมหาราชผงพุทธคุณ ผงตีนสิงเหนะครับ ผสมผสานด้วยอักขระด้วยผงชัน นะครับ ประวัติโดยย่อนะ นะของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพระอธิการเอี่ยมปฐมนามนะเกิด นู่นครับนะพศ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า เป็น ชาวนนทบุรีโดยกำเนิดนะครับ นะเป็นบุตรของนายนาคนาง จัน นะ ชาวบ้านตำบลบ้านแหลมนะปลาเกร็ดนนทบุรีนะอุปสมบทเมื่อ ยี่สิบ ปีบางแห่งว่า ยี่สิบสอง ปีนะครับนะที่วัด บ่อตำบลปากเจ็ดนะครับได้รับสมญานามว่าปฐมนาม <coughs> บรรชาแล้วไปจำพรรษาเพื่อศึกษาปริยัติธรรมที่วัดกัลยาณมิตรธนบุรีเจ็ดพรรษา นะครับท่านโอ้ไม่ธรรมดานะครับ หลังจากนั้นท่านก็ได้เดินนะครับเดินธุดงค์นะครับไป แถวแถวปราจีนบุรีนะแถวไหนมี อันนั้นนะท่านจะไป นะครับนะท่านจะไป ไปธุดงค์เก็บผลเนื้อหามวลสารมานะครับ ดูตามลักษณะโน้ไม่ธรรมดาครับ นะไม่ไม่ธรรมดา นะครบสูตรนะครับ <coughs> ผมจะส่องกล้องนะครับลองกล้องให้ดู ก็ว่าถ้าลักดำเนี่ยคือก็คือยุคปลายครับ นะยุคปลายของท่านดูนะครับนะลักแตกล่อน นะครับ ให้พิจารณาตามรูปนะครับนะพิจารณาตามรูป เห็นไหมครับนะรอยฝ่าเท้า นะครับเป็น เป็นสันเป็นสันนะครับ ดูแล้วเราจะเห็นนะครับนะ องค์นี้เนื้อ เนื้อดูจะละเอียดนะครับนะครับไข่ นะครับคาบไข่ดู ละเอียดมากครับนะ ไข่เกาะเต็มครับนะขอแสดงถึงความเก่า นะพาอายุ นะประมาณร้อยกว่าปีนะครับ <coughs> สองสามห้าเก้า สองสี่ห้าเก้าสองห้าห้าเก้าก็คงจะสองร้อยปี นะครับท่าน ผ่านมาก็สองร้อยกว่าปีละนะนะองค์นี้เป็นเนื้อละเอียดสงสัยคงจะเป็นยุคต้นๆเนี่ยที่ท่านสร้างนะครับนะองค์นี้นะนี่ เนื้อออกดำขับนะมันละเอียดนะครับ นะองค์นี้นะเป็นต้นแบบ เดี๋ยวจะพามาชมดูด้านหลังครับนะด้านหลังนะของแต่ละองค์ นะครับองค์นี้ดูครับ เนื้อละเอียดนะครับคาบไข่ขึ้น เต็มนะครับอันนี้คงจะเป็นยุคต้นๆของท่านครับ เป็นยุคต้นๆของท่าน เนี่ยเราหาไม่ค่อยเจอนะครับแบบนี้ หาไม่ค่อยเจอ ดูอีกองค์ครับ ดูครับ ปิดทอง นะครับนี่ปิดทองด้วย ดูชัดๆครับ นะครับลักล่อนนะครับล่อน แต่อยู่ในมือเซียนใหญ่ก็ว่ากันหลากหลายตังเนาะถ้าแท้ นะ ให้พินิจพิจารณาดูครับ แตกล่อน ระเบิดนะครับนะผิวระเบิด นะครับดู สวยเดิมๆครับนะ สวยเดิมๆ นี่ครับดูครับคาบไข่ องค์นี้ เขาว่ากันนะพระนะ ในหลวงปู่เอี่ยมนะพิมพ์ปิดตาจะตั้งนั่งได้นะครับ นะจะตั้งนั่งได้องค์นี้องค์บางนะครับนะบางเจี๊ยบเลย นะองค์บาง ตั้งได้ นะครับ ตั้งได้ทั้งสองนะครับ นี่ครับนะถ้าใครๆได้หาก็พินิจพิจารณาดูนะครับ สวยนะครับนะท้าย ล่างเล็กบนใหญ่ นะล่างเล็กบนใหญ่นะครับนะเพื่อนๆดู นะล่างเล็กบนใหญ่ แล้วก็นั่งได้ นะส่วนองค์นี้ก็ นะเป็นองค์โบราณนะดูลักษณะ นะคาบไข่นะครับร้อยกว่าปี ผงดำเมี่ยมมันวับนะครับ มันจริงๆนะครับนะวันนี้ก็พา มาชมนะพระ หลักนะครับนะพระหลักๆนะครับเพื่อนๆนะกดติดตามนะ นะกดถูกใจกดนะ แชร์นะครับนะเพื่อเป็นความรู้ นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานกับเพื่อนๆนะครับได้กว้างไกลออกไปนะครับ วันนี้ก็ ของผมก็คงจะพอ จบนะก็จบนะไว้เพียงเท่านี้นะครับนะด้วย พระปิดตานะครับนะของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเพียงเท่านี้ นะครับสวัสดีครับ